เนี่ยเดี๋ยวก็ไอ้ไปเลยนะในวันนั้น
ครับเนี่ยตัวเดิมเลยก่อนนะ ถ้ามันเปิด10 4 9เราต้องมากัน7แบบนี้เราก็ไปช้ากว่ามันอีกตัวมันก็เบิ้ล ไอ้นั้นไปได้แล้วมันติดแลนด์มาร์กด้วยนะของมันอ่ะ
ผมจะให้โอกาสกำนัน สิทธิ์ทางไร่อ้อยนี้ออกถนน ถ้ากำนันจะผมเริ่มได้
อ๋อพาหลุมเรามาเพิ่มแต่ว่าไม่มีจี้เด้ง
ที่ คุณก็รู้ไว้เลย ว่าถ้าคุณร้อง ผมผลักไปแน่แล้วคุณจะทำอย่างนี้ทำไม ถึงเวลาเราต้องพร้อมสู้กัน ผมจะเริ่มออกวิ่ง
สร้างข้างหลังดีกว่าแล้วนี้
ผมนายกันหนักลงได้ นายดีใจแต่ไม่บอกนะ ได้เจอน้องใหม่ของด้วย
แย่แย่แบบนี้ เสียเปรียบมาก ซื้อตรงนี้ป้ายแดงออกตรงนั้นโอ้แย่แย่แย่ ถ้าดี เราต้องสู้ไปเชียร์ ซื้อเมืองผมก่อนดีกว่าพี่ ต้อง5อย่างเดียวพี่ โอ้ย ไม่สร้างของผมก่อนพี่เดี๋ยวมันทอย3โคงออก สร้างยังพี่ แลนด์มาร์คเอ้ยแลนด์มาร์คกันนะพี่ พี่สร้างให้ผมยังนี่ อ๋อ ผมอีกแล้ว
ยัน ยันเรื่องนี้
เพื่อน
ยันนี่มันมีการเคลื่อนไหวตลอด
ฉันขอให้เรามาเก็บงานของพวกนายแต่พวกนายจะพลาด แล้วก็ถือโอกาสมาลาเจ้านายเก่าด้วย
เหรอเมืองไม่ของมันหมดเลยเหรอเซ็งจริง ต้อง10แล้วพี่
โอ้บล็อกแบตเตอ
ยังดี
แย่ง
มันยกอยู่แล้วตอนนี้
ไป
เดี๋ยวทุกคนมีตัด70แต่ไม่มีขัง
นี่
นิ่งๆไว้ก๊อฟนิ่งๆไว้
น็อต น็อตแคป น็อต
เออ
พ่อมึงกินอะไรเนี่ย
เฮ้ย ตอน ตอน
พ่อเราชื่อ แฮร์รี่ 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 What is this What is ไม่รู้ยังไงเลยเว้ยเฮ้ย
กลัวมันจะยกมาพี่
3 ต่อ ตาต่อไป
เออไม่เป็นไรตรงนั้น
เดินหนึ่ง ซ้ายที่จบเกม
อู้มามีตั้ง
โห เดินได้ยังไงเนี่ย เดินทีเดียวหมดกระดานเลย
พี่เชียร์ไปตัดเมืองพี่12พี่ตัดเมืองพี่
อะไรไม่ใช่แบงค์พลอย
พี่มีการนางฟ้าอยู่ไหม
มันจะเป็นบล็อกระบบ
มึงพลอยเขียนเลยนะพรุ่งนี้
เอายังไงดีวะถ้าไม่มีการนางฟ้า
น่าจะมีเด้งนะ
ไม่ชนะ
ตอนมาได้
ผมอยากให้พี่เดี๋ยวตัดเมืองมัน 8M
เนี่ย มองรู้เหรอ มั่วแล้วนะ
ถ้าเบิ้ล4ต้องให้เบิ้ลนะพี่แล้วสร้าง2พอนะ
เราต้องเดินเล่นข้างนอกดีกว่า
ถ้าไม่เบิ้ลนี่ต้องสร้าง3แล้วแหละ ของมันลุ้นโค้งออก
เฮ้ยเปียก กูเรื่องจะพูดกับมึงอ่ะ มีอะไรวะ กูจะตามกูมาเสนอมึงเว้ย กูจะเลิกตามพี่จอแล้ว กูจะไปตามพี่โรตี ไอ้ห่าพง มึงกับกูตอนเนี้ยก็สบายดีแล้วนี่หว่า มึงเลิกคิดเพ้อเจ้อสักทีได้ปะ หาเปียกเลยมึงไม่หลงรอบจนกว่าหัวไม่ขึ้นละ มึงก็รู้ไม่เจอไอ้เฮีย สักวันเดี๋ยวจะบอกให้มันรอดระวังเรา มึงนะอยากจะตามส่งพี่จอร์จไอ้พวกเหี้ยพวกนั้นนะ เรื่องของมึงเว้ย มึงไม่เรื่องจะพูดมึงแค่นี้ได้ป่ะ มึงจำคำกูไว้นะไอ้เปียก สักวันมึงจะตามไว้เนี่ยแหละ
ว่าแล้วมันเอาจนได้ตรงนั้น พี่เชียร์ต้องกัน11นะพี่นะ มันยังไงมันก็ไปตรง11อยู่แล้วอะเพราะเมืองจบของมันอะมีเมืองเดียว ถ้ามันได้คู่ตรงนั้นคือแย่ รอด พี่มันเสี่ยงเกินไปตรงนี้พี่เบิ้ล12กดคู่ขี้ดีกว่าพี่ เบิ้ล12แล้วไปกันเมืองข้างหน้าเมืองจบมันข้างหน้าพี่ ไอเมืองที่ ตรงนี้พี่ทอพี่อย่าทอยเมืองตรงนี้พี่เดี๋ยวสกอยเอา พี่ไปทอย12อีกทีนึงครับพี่12ไปแล้วไปสร้างเมืองตรงนู้นไว้
ได้ที่ผมเล่าให้ฟัง บอกเสร็จแล้วนะ
สวยพี่เชียร์ สร้างกันไว้ก่อนพี่ปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ไม่อยู่ในฝ่ายของน้อง
สร้าง3หลังเลยครับ
พวก
3หลังกันเลย กันของมันครับพี่เดี๋ยวสกอยเบิ้ล12พี่ทอย4เลยทีนี้ ถ้านั้นก็ลุ้นออกเกาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะมันสกอยมันมาได้ไงพี่ มัน12 2แล้วก็9อะไรแบบนี้ได้ไงเมื่อกี้ครับ กู้ก่อนครับพี่เชียร์ ครับ เห็นไหมมันมาอยู่แล้วผมรู้มันเพราะมันเป็นเมืองของมันหมดไงพี่ตรงนั้นอ่ะ
มันควบคุมต่อไปดี
เนี่ยมันลุ้นแค่ป้ายแดง12 12ง่ายไงของมัน
อะไรเหรอ อ๋อ ว่ามีอาการเจ็บ
ไม่เป็นไรครับพี่
สุดเลย
ถ้าเกิดเขาออกเกาะมาแล้วเขาทอย11ได้เรายอมนะ
ถึงจะ
ถ้าเกิดว่าออกเกาะได้ทอย11ก็ยอมจริงก็สู้ไม่ได้ฮะ ไม่ก็ดูทันอะไรแต่ว่าเราทอยไม่ได้พี่ ไม่เป็นเพราะว่าเขา ทำเมืองตรงจบของเราไงพี่ เราต้องเล่นเมืองตรงนั้นแต่เขาได้เล่นก่อน